บอด เมื่อเนี่ยใช้เฮาคือจวดกันแค่ดนตรีไหม
อาจารย์เดี๋ยวเราคิดว่าเมียแล้ว วันว่างวันไงว่าง
วางมือเดียวมือที่สองก็ขามโลกอีกแล้วไกลอยู่เด้อ
บ้าจีนบอก
แมนครับ
วงใหญ่บอก
วงใหญ่เลยครับ 2-3 มือติดกันนี่เอาเว้นแค่มือเดียวเท่าไหร่โดยมาก ผมเมื่อไงผมรถเฝ้าให้อย่างนี้ก็บ่เมื่อ
อยู่ไหนเนาะวัยรุ่นพิษณุโลก มาเต้นหน้าห้างเด้อ
ได้ทุกแผนกเลยนะครับผมขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะครับผม แจกมาได้อ้อมเวทีเลยครับมื้อนี้
พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนหินอ่อนซ้อนหยาอ่อนซ้อนบาทนาได้มาพอกันอีกเทื่อนึงตูรู้เจ้าผู้พ่อดอกต่างอย่าเหินห่างทางกันเด้อพี่น้องเด้อนิโพวิตกีหีตี ไอ้มาเบิ่งอีสานเล่
ก็ฟังออกอยู่อ่ะ
สิจุกแขนเพิ่นไปเบิ่งเสียงคิดเสียงแค้นยันตั้งโจโกมันสิไปเรียกได้จังไดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มือนี้บทบาทบ้านนาหลายตา เฮ็ดหลายหน้าที่พี่น้องเพราะว่าจะเป็นการดีการร้องก็มีมื้อนี้เฮ็ดหลายแนวเฮ็ดหลายอย่างที่ได้เงินหลายพี่น้องมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดได้หลาย
เฮ็ดหลายหัวใจซ้ำเก้าหนาเอายังสิเว้าหลาย
คือว่าจังสั้นล่ะพ่อ อันนั้นตัวปลอมพี่น้องอันนั้นตัวปลอมตัวจริงดีอยู่นี่เมื่อยแขนครับเฮ้ย เดี๋ยวลงไปเบิ่งคนเอลดีข้างล่างก่อน คนพิษณุโลกเอลดีบ่เนาะ มื้อนี้อุปกรณ์หลาย
พวกตอนนี้เห็นตาลูกไส้เจ้าเนาะ
อ้าวคนบางม่อนคนบางม่อนส่งเสียงมาเร็ว เดี๋ยวพี่น้อง มื้อนี้อาจจะเป็นผู้ดีเล่นให้พี่น้องสู้ฟัง เล่นสู้ฟังคนไหนควรน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำหน่อยมาแล้วมาเอาแล้วไปไว้มาเอาให้ไปบ้านเป็นลูกเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นสวนเด้ออีแม่เด้อ ตอนนี้ว่าที่เอามาเป็นพ่อตอนนี้เริ่มเป็นภาระแล้วล่ะ ใส่บังกันนะคนเอวดีฟังหัว
วันนี้เรามาเล่นที่พิษณุโลก เพิ่นฟังเขารู้เรื่องบ่เพิ่นม่วนนำเฮาบ่
ออกค่ะ
คนหลายเด้
ฟังอีสานออก
เนี่ย
ใช่
มันเห็นว่าเสียงบัดนี้ ไม่นอนตั้งแต่เช้าอยู่ มาถึงตี 5เมื่อเช้าเมื่อคืนนอนไหน
นอนที่กับเจ้านั่นแหละ
บอกเลยครับบอล
ยูไนเต็ดอะ
ไปถ่ายแบบหน้าพี่น้องเด้
นอนดีดี
ห้องดีมาก
ก็อยากลุกขึ้นมันนอนดีมัน
ห้องดีมาก
เตียงมันนุ่มผ้าห่มก็หนา โอเคอยู่ แล้วน้ำน่ะน้ำแรงมากน้ำแบบ
ไม่ดารามาเต้นหน้าห้างด้วยนะดาราเต้นหน้าห้างนะ
พี่น้ำเหรอ
ใช่ใช่
ลงมามวนนี่แล้ว
กลับไปเล่นน้ำกันมาเมื่อกี้นี่ไปสวนน้ำกันเมื่อกี้นี่
แกเอาแล้วนะแกเริ่มแล้วนะน่ะ
ที่เราบอก
แกเริ่มแล้ว แล้วพวก กายมาดิ กายมา คอรัสสองหน่อของบอสนะคะ
แล้วมือรัดข้อพี่น้อง
คอรัสสองบอกของสองหน่อ
รัดข้อบอส
ทุกคนพร้อมหรือยัง
ถ้าในความจริง สองเรามีอาจห่างไกล หมดรักที่จากใจ ก็คงไม่ตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านใจ อ่อนไหว เลิกใจให้เธอเปิดแล้ว ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลือกเป็นผูกพัน เคียงกายห่างกันวันไหว สวัสดีครับ ยกย้ายช่วยกันครับผม ฮอตฮอตฮอตนอนบ่หลับนอนบ่หลับมีหยังกันหลับความคนเอาเจ็บจังสี่ถ้าความเอาคนลุกคนลุกลุกเดินปักทุกปีสว่างมามาให้เขาเงินปีสองไปเชียง เบื่อโซมาไปเชียงนาบ้างก็ได้ อากาศสมัครสีสีไทยได้หลังทางเบื่อโซมาไปเชียงนากันดีกว่าเสียงตรงกลางพวก ร้องเพลง คนแถวนี้ก็น่ากลัวอยู่นะฮะ น่ากลัวหรือว่าน่ารักนะ น่ากลัวหรือน่ารักครับผม น่ารัก รักเอาไปกินเดีย คุยบ้านพี่แนนโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ พี่น้องเที่ยงแล้วเที่ยงสิหอดเชียงใหม่แล้วผ่านแล้วมือนี้มาหอดพิษณุโลกแล้วสัวสิมาหอดใดพี่น้องเอ้ยเดินทางมาไกลคักไกลเนี่ย ขามมาว่าสันหลายภูเขาว่าสันรถกระแทกเขาอยู่ เทิงคนขับกับเขาเทิงรถกับเขาเกือบขึ้นภูเขาไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาพี่น้องชาวพิษณุโลกก่อนเป็นหน้าตายังไง ไหนดูสิ เฮ้ย คนแถวนี้เขามีหน่วยตา มีจมูกผมด้วยว่า พี่โลกเขาไทยเขาเราเนี่ย เราแหงก็ฟังรู้เรื่องนะพี่เนาะ ขอบคุณนะคะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับผมอยู่กรุงเทพ
อย่าบังอย่าบัง
ไปซ้ายก็มีแต่คนถามหาเบียร์ข้ามสีที่สูงมองอารมณ์เลย พูดไปบอกเจ๊เปิ้ลคุณแม่เปิ้ลจ้างมาเอง วันนี้ขอบคุณเจ๊เปิ้ลด้วยนะครับผมขอบคุณพี่จุ๋มด้วยวันนี้